สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงนิศา พฤฒิกุลนะคะ ในวันนี้จะมาเล่าถึงผื่นชนิดหนึ่งค่ะ ที่เวลาเป็นแล้วค่ะ จะมีลักษณะเป็นรอยดำสานกันเป็นร่างแห หรือเป็นลักษณะของตาข่ายใยแมงมุมนะคะ ซึ่งตำแหน่งที่พบบ่อยเนี่ยจะเป็นลำตัวส่วนบน ไม่ว่าจะเป็นหน้าอกส่วนบนหรือหลังส่วนบนอาจจะเป็นที่บริเวณลำคอได้ค่ะภาวะที่จะพูดถึงในวันนี้คือ Prurigo pigmentosa ค่ะสำหรับอาการแสดงของผื่นชนิดนี้นั้น เริ่มต้นเนี่ยมักจะมีอาการคันมากเป็นตุ่มแดงๆเป็นตุ่มลักษณะคล้ายลมพิษได้ค่ะ และบางคนมีปัญหาเรื่องเป็นตุ่มน้ำขนาดเล็กๆร่วมด้วยได้ แต่เมื่อเวลาผ่านไปแล้วค่ะ มันจะหายเป็นรอยดำค่ะ ที่เป็น reticulate hyperpigmentation หรือลักษณะเป็นรอยดำหรือลักษณะผิวสีเข้มขึ้นที่เป็นลักษณะสานกันเป็นตาข่ายเป็นร่างแหค่ะ และตำแหน่งที่พบบ่อยของรอยโรคนั้นจะเป็นตำแหน่งของลำตัวค่ะ ส่วนใหญ่เป็นที่ด้านบนนะคะ ก็คือเป็น upper chest upper back นะคะ ด้านหน้าด้านหลังบางคนเป็นที่ลำคอร่วมด้วย และในบางคนก็ไปพบเจอที่บริเวณหลังส่วนล่างร่วมด้วยได้ค่ะสำหรับการวินิจฉัยนั้นนอกจากอาการแสดงที่เล่าไปแล้วนะคะ ถ้าจะตรวจยืนยันเราสามารถนำชิ้นเนื้อเล็กๆของผิวหนังมาตัดและนำมาวิเคราะห์ในห้องปฏิบัติการได้ค่ะสำหรับการรักษาผื่นชนิดนี้ค่ะ ในแง่ของรอยผื่นนะคะ และอาการคันเนี่ยสามารถที่จะรักษาได้ด้วยด็อกซิไซคลีน มิโนไซคลีน แดปโซนแล้วแต่คนไข้นะคะ และอาการทางผิวหนังเองที่เป็นรอยดำก็สามารถดีขึ้นตามเวลาได้ค่ะรอยโรคในบริเวณลำตัวนั้นเป็นตำแหน่งที่พบบ่อยค่ะ โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นโรคที่พบบ่อยเช่นผื่นแพ้ตัวเซปเดิมตัวรูขุมขนอักเสบหรือสิวเป็นต้นนะคะ แต่ว่าจริงๆก็มีรอยโรคบางอย่างที่ก่อให้เกิดรอยดำนะคะ อย่างที่เล่าในคลิปนี้ที่กลายเป็นร่างแหนะคะ ในหลายๆคนที่มีปัญหาชนิดนี้ก็จะสร้างความไม่มั่นใจ แล้วก็มีความกังวลใจว่าจะเป็นโรคร้ายหรือไม่ ถ้าสงสัยผื่นผิวหนังผิดปกติในลักษณะนี้แนะนำพบแพทย์ค่ะ